โอ้ย ปักแห่ ไปจืดเมื่ออยู่ยังบัดนี้
อันนั้นคือปั่นมา
สิไปเจนนะ
ไปไถนาหยังวะ
สิไปไถนา เบิ่งชุดสิไปไถนาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ ฉันสวยแล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีวี มีตุ๊กตาบราย
เบิดคำสิเว้า
สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง สวมใส่ผ้าถุง ฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคลนกับสายลมดีๆ อยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลอง อยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้อง แสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ เป็นแบบไทยและชาวไร่ชาวนา เพราะโคลนเป็นนาฉันจึงน่าไถ มะขามมะกรูดพอที่แผ่นเข้าไป ขมิ้นฉันไงฟอกไข่ผิวเนียน เดินด้วยกะลาคือนวดฝ่าเท้า พอได้บรรเทาและช่วยให้ผ่อนคลาย เป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายาย อยู่กับนาไร่และสปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง สวมใส่ผ้าถุง ฟังเพลงลูกทุ่งไทย เก็บแต่แม่ไปใส่หมกหัว ป้าดก็ยังน้อยเนาะ ใหญ่ แก
ไปไทยก็ไปไทยทนไปไปไทยก็ได้
ว่ายไทยให้ก่อน เก็บไปใส่หมกหวกนี่เก็บ
เก็บนะแม่ห่วย เขาสอนแล้วไปแห้งหวกก็ได้
เนาะ ไปแค่เอาไหม
มีสวิงบ่เฮ้ยสวิงน่ะไปสอนนะ
ไทยให้แล้วให้หนึ่งพอ
อืม
ต่อบ่ให้นี่
โอ้ยหูกบนี่เฮ้ย มีกบแน่นอนหูนี่นะ อำมาลาสู้สู้อำมาลาสู้สู้ ให้ก็
ยังบลาบบ่
เออทำแต่นะ
มื้อนี้เฮ็ดคณะเขาเกือบขาด
คณะเขาเกือบขาดยังบ่หลับเนาะ เปียบพักกันยังกำลังขึ้น เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ
โอ้
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
ลูกติด
ส่งกันไปกันเถอะ
มีอะไรที่ฉันจะทำไม่ได้
เออเบิ่งมันสิแล้วให้บ่ มึงอย่าขึ้นคันแท้นะ หยุดหยุดหยุด เอาเหงาบัดเอาเหงายานะพอน้องสาวยังป้านใหม่ๆนึง อืม อืมอืม โอ้ย
ของง้อผัวก็ได้จ้า
ค่ะ ไถไปทางใดพอหอบอยู่บ่งอพัวก็ได้ว่าซั่นเว้ย
มีอย่างเดียวเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดหยัง
ลูก เจ้าบ่เป็น
<laughs>
เปล่านะ ฉันทำเองเปล่าตัวนะ ทำเอง คอยดูว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ <laughs> กูว่าไม่เสร็จ
โอ๊ย มันคือมันโคบ
มันห้ามเฮ้ย ไทยหน้าห้ามนั่นน่ะ หยุด คืออยู่คืออยู่ กำเลี้ยวกำเลี้ยว โอ้ย อย่าให้มันห้ามเด้อ
ไปด้วยกันค่ะ
เฮ้ยแล้ววันนี้นั่นว่าแล้วมันบ่แล้วให้
บ่ชอบผู้แฝดทำไม่ถูก
เออ
ผู้แฝดน้ำมือนะเขาก็แล้วหัวซองเด็กน้อยนะ
แม่นบะ
โอ้ใส่เก่งแท้ เมื่อยน้ำยู
มึงก็ไปยุ่งมันเฮ็ดหยัง
เมื่อยน้ำยูกับคึม คอยดูว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จนะจ๊ะ มองแกนี่บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง มันหาม
งงเบิดเลย ไทยไทยไทยเดี๋ยวกูเปลี่ยน
บักสอน มาถอยบักสอน
<laughs> เดี๋ยวกูเปลี่ยน
โอ้ยสะอ่อนคือกัน
<laughs> เอาก้อนบักบอนมึงเอาก้อน <laughs>
คูปต้า
กำเลี้ยว เบิ่งไหนประเทศไทยเลยอันนี้น่ะ
ยากที่สุดนะ
นี่ว่ายากนั่นยากนี่เถอะ
มันเหยียบสุด
เมื่อยแล้วว่าไปตัวที่จ้าไม่ต้องแก้ เอารถไปทางไม้แบบนี้เอา ซ้ำเอากล้วยไทยนี่เธอไทยนะ
มันเหยียบสุด
กามกามกาม ปลดอันนั้นลงติล่ะหยุด มากูสิตายเปลี่ยน มากูสิเปลี่ยน
ถ้าไทยอลีที่เป็นอยู่
อ้าว โอ้ย โอ้ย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  ไปแล้วบัดนี้เอา <laughs> สันบักใหญ่นึงมึงสิย่านจังเบิ่งเด้สันมึงน่ะซ้ำอิหยังนี่
อย่ามาตอด
<laughs> กำเลี้ยว แน่
ผู้หญิงอย่างที่มีสัน หาเบ้าตบปาก
<laughs> อิหยังจ้า
ให้เกียรติผมในบักยาวหนึ่ง
<laughs> ฉันถอฉันแก่ง
ว้าวแบบนี้เบิดความมั่นใจเลย
<laughs> อะไรได้นี่ฉันมึงน่ะซ้ำผู้ชายนี่แหม่ โอ้แขนเงาแขนกะซ้ำ เงาตาลนี่ <laughs>
ว้าวเบิดความมั่นใจเนี่ย
มึงต้องลดเลยแหละมึงต้องลด มากำ กำ
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับโคนกับสายลมดีๆอยู่กับหน้าที่บ้านริมฝั่งคลอง อยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังนะ เอาแบบไวๆนะอยู่ใส
บ้าพอแล้ว ซ้ำนี่มันก็สิตายแหละ
นี่
เกลี่ยมันนั่นแหละเออ
หมุนตาบ่
พอแล้วมึงอย่าไว้เด้อคุณน้อยมึงคืออันนั้นบ่ทัน กูบ่ได้แล่นไปเอาน้ำหัวมึงเด้อ อย่าไปเร่งมัน โอ้ยปวดเหี่ยวเด้ ปวดเหี่ยวเด้นี่เร็วๆ ฝนสิตกแล้วนี่ โอ้ยห้ามไปเลย
แล้วบ่แล้วบ่
บ่แล้วบ่แล้ว
แล้วให้บ่แล้วให้บ่
บ่แล้วบ่แล้ว
โอ้ยพัดรถออกเลยพัดไม่ทุกประเทศค่ะที่บอกไม่ไหวเอานะ
ไว้แล้วนี่นะ
จะหอยข้างหัว
เบิดไว้มึงแล้วนี่นะ
ไม่เอา
โอ้ย กูเมื่อย่างใด ย่างในขี่ไทยนี่แบบบ่
นั่งอย่างนี้ย่อย
เออ สันบักใหญ่นั่นก็สิมาย่างนี่เพียงน้อย มึงออกไปยัง มึงออกไปยังมึงขามมายังทางนี้นั่นอีปอบมึงเอ้ย กันว่าละไว้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นโว้ย
หนูไม่รู้ มันไปเอง แล้วบ่แล้วบ่
บ่แล้วก็จะกินข้าว สองลบก็แล้วแล้ว กำไว้กำไว้เออ โอ้ยมันสิบ่แล้วหมองนี่เลยเด้อ โอ้ย มึงเฮ็ดหยัง มึงเฮ็ดหยังบ่
มันโง่จ้อนี่เด้เฮ้ย มันเอาเข้าบ่ได้
เอาให้มันเบิดเลยบ่ให้มันเบิดเลยบ่มึงมากันห้ามโพดเลยนะ เอา วนมาบัดนี้ เข้ามาแม่ นั่นแหละ
ขออ่อนขอยอมเด้อ ขออ่อนขอยอมจ้ะ มีเงินเขาสิจ้างเอาจ้ะ
ถ้าบ่มีเงินเด้อจ้ะ
นั่งเบิ่งจ้ะ
ไปไปมันจุดเลยน่ะเออ กลับมาอีกรอบนึง ซานซ้ำ พอข่าวซ้ำ กลับไปอีกรอบนึง มันเบิดแล้วทั้งนั้นนะเอาตัวนี้ไป โอ้ย แล้วให้นางอยู่ตัวละ เอา มึงมาไทยแล้วมากบมันยังอีกแล้ว ไทยหน้ายังบ่มีห้องขี้ไทยเลยมึงนี่ ไถให้แล้วก็เอาขึ้นมาให้เทิงเลย เอาขึ้นเทิงเลย ยกเด้อ ยกเด้อ คันแท้ขาด มีต่อเด้อ ไฮ่นี่นะ มีต่อเด้อ มีต่อได มาเอานะแม่ มาเอานะแม่ เร็วๆ สิเบิดลมแล้ว สิเป็นลมแล้วบัดนี้นั่น สมบ่ ระวังต่อนะคะ
สาธุ ชาติหน้ามีจริง อย่าให้ผู้ข้าเกิดมาเป็นลูกชาวนาเถาะ คันสิได้เกิด
มึงสิเป็นหยัง มึงบ่อยากเฮ็ดนาบ่ สิบอกให้
เมื่อย
แล้วมึงบ่อยากเฮ็ดนาบ่
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เคยคิดนะ เคยคิดว่าถ้ากูใหญ่มาเนาะ เรียนจบมากูสิลงกรุงเทพฯ กูสิบ่ขึ้นมาเฮ็ดนาจักเทื่อ ความว่าบ่อยากลำบาก บ่อยากเมื่อย
เฮ้ย ไปได้
ว่าแล้วมันก็เคยเฮ็ดเนาะ ถึงฤดูมันก็เคยเฮ็ด
เคยเฮ็ดมันก็อยากเฮ็ด
พ่อแม่พาเฮ็ดแล้วก็ได้
เฮ็ดผัดเมื่อย เมื่อยผัดขี้คร้าน ไป
ขาดสัตว์ได้บัดนี้
ห่วย มึงใส่เอง มึงก็ใส่เองแต่ว่า เร็วๆ โอ้ย
พี่น้องจ๋า วันนี้ลาพาจากกันนะเจ้าค่ะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ สบายดีเจ้าค่ะ